ข่าวดูทุกคน กลายเป็นประเด็นจนได้นะครับสำหรับนางเอกลิเกชื่อดังน้องนุ่นดำดงนะครับซึ่งล่าสุดทุกคนสื่อดังอย่างทีวีพูเนี่ยได้นำคลิปวิดีโอของเธอมาลงข่าวนะครับพร้อมเขียนหัวข้อเอาไว้นะครับบอกว่านุ่นดำดงส่งกระแสจิตให้กำลังใจผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าหลังจากที่ทีวีพูเนี่ยได้มีการนำคลิปวิดีโอของเธอมาลงนะครับทำให้ชาวเน็ตเนี่ยให้คนทั่วประเทศมาวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาครับทุกคนว่านุ่นดำดงเนี่ยทำไมต้องพูดเล่นบ้างหรือว่าพูดไม่เข้ากับสถานการณ์บ้างใช่ไหมครับทุกคนเดี๋ยวเราลองไปชมคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับที่ทางด้านสื่อดังทีวีพูเนี่ยได้นำมาลงบนโลกโซเชียลนะครับ
ทุกคนสู้ๆในกรุงเทพ ไม่ต้องเศร้าและไม่ต้องเสียใจ เราจะเป็นกำลังใจให้เธออยู่ตรงนี้ นี่ในฝั่งกรุงเทพไหมยัง
ในกรุงเทพ
เราจะดูก่อนว่าตรงไหนที่ไม่ถล่ม เราจะส่งกระแสจิตให้ทุกคนเอง
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
สู้สู้ ทุกคนสู้ ไม่เป็นไรนะ เราจะให้กำลังใจทุกคนเอง ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพาน ทุกคนสู้ๆในกรุงเทพ ไม่ต้องเศร้าและไม่ต้องเสียใจ เราจะเป็นกำลังใจให้เธออยู่ตรงนี้ นี่ในฝั่งกรุงเทพไหมยัง
ในกรุงเทพ
เราจะดูก่อนว่าตรงไหนที่ไม่ถล่ม เราจะส่งกระแสจิตให้ทุกคนเอง
ตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะ
สู้สู้ ทุกคนสู้ ไม่เป็นไรนะ เราจะให้กำลังใจทุกคนเอง ตอนนี้เราอยู่ใต้สะพาน
ได้ชมไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับซึ่งเท่าที่อุ้มอิ้มข่าวกระแสได้ชมแล้วนะครับทุกคนนุ่นดำดงเนี่ยน้องก็คือมีการส่งกำลังใจนะครับไปให้ทางด้านผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวนั่นเองครับทุกคนซึ่งมีบางคำที่น้องพูดนั่นก็คือนุ่นดำดงส่งกระแสจิตอันนั้นอาจจะเป็นคำพูดที่เหมือนกับเป็นการพูดเล่นๆก็ได้ครับทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลเชื่อว่าเจตนาของน้องนะครับทุกคนน้องก็อยากจะให้กำลังใจคนไทยกันจริงๆนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้คอมเมนต์ก็คือโอ้โหเรียกได้ว่าด่าทอเธอกันไปต่างๆนานาเลยทีเดียวนะครับซึ่งนุ่นดำดงครับทุกคนก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นในข่าวนี้ด้วยนั่นเองครับทุกคนนุ่นดำดงเนี่ยก็พิมพ์ร่ายยาวเลยนะครับบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะคะที่มาด่ามาเม้นด่านุ่นนี้คืออะไรนุ่นไม่เคยอยากจะลงให้เป็นข่าวเลยดูเจตนาด้วยค่ะนะครับอย่าสักแต่จะทำอย่าสักแต่จะเม้นอันนี้เป็นคลิปที่พี่เขาถ่ายเล่นๆลงต่อจ้าไม่ได้อยากจะให้เอามาลงแบบนี้อยู่เงียบๆสบายใจมานานแล้วจ้า นี่คือคำพูดของน้องนุ่นดำดงครับทุกคนที่ได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับในสื่อดังนะครับในข่าวที่ลงเอาไว้อย่างทีวีพูนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่ากระแสนะครับทุกคนแผ่นดินไหวตอนนี้ก็มาแรงมากๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนคนดังที่ออกมาโพสต์นะครับหรือว่าคนที่ออกมาอัดคลิปให้กำลังใจคนไทยด้วยกันเนี่ยก็เยอะแยะมากมายครับทุกคนแต่น้องนุ่นดำดงเท่าที่อิ่มข่าวกระแสได้มีโอกาสเข้าไปดูนะเจตนาของน้องก็คือเป็นเจตนาที่อยากจะให้กำลังใจคนไทยจริงๆนะครับแต่ก็จะมีบางคำที่เหมือนกับน้องเนี่ยพูดออกมาก็คือประมาณว่าส่งกระแสจิตซึ่งบางคนก็มองว่าเอ้ยนุ่นดำดงเนี่ยล้อเล่นหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้คนไทยก็กำลังได้รับผลกระทบอยู่ใช่ไหมครับทุกคนอันนี้มิมข่าวกระแสมองว่าเราต้องดูที่เจตนาน้องมิมองว่าเจตนาของน้องเนี่ยเป็นเจตนาที่อยากจะให้กำลังใจคนไทยด้วยกันนั่นเองครับซึ่งนุ่นดำดงเนี่ยก็ดูจากสีหน้าก็รู้นะว่าน้องเป็นห่วงคนไทยมากๆนั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้เรามาอัปเดตน้องกันบ้างว่าตอนนี้น้องทำอะไรอยู่ครับทุกคนหลายคนบอกว่าเอ๊ะ ตอนนี้เหมือนนุ่นดำดงเนี่ยห่างหายไปจากหน้าสื่อใช่ไหมครับจริงๆแล้วนะครับทุกคน FC แฟนคลับของน้องก็เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะครับทุกคนตอนนี้ก็ยังมีงานแทบจะทุกวันกันเลยทีเดียวครับทุกคนเป็นงานลิเกนะซึ่งล่าสุดครับทุกคนสดๆร้อนๆเลยน้องก็เพิ่งไลฟ์กับลิเกสอนรักนะครับทุกคนเพชรวิเชียรอยู่ที่วัดมงคลสวัสดิ์นะทุกคนอยู่ที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีอยู่เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าโอ้โหแฟนๆน้องก็ยังล้นหลามแล้วก็ยังให้กำลังใจน้องกันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้องนุ่นดำดงนะแล้วก็ตอนนี้ครับทุกคนน้องก็ไปอยู่กับวงลิเกเนี่ยส่วนใหญ่เลยครับทุกคนในส่วนของการให้สัมภาษณ์สื่อหรือว่าการเป็นข่าวอะไรต่างๆน้องก็เงียบมาสักพักเนาะทุกคนหลังจากที่มีดราม่าต่างๆนานาที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่น้องเนี่ยดังเปรี้ยงปร้างขึ้นมาครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราก็เห็นว่านุ่นดำดงเนี่ยก็มีการเล่นลิเกอยู่แล้วก็มีฐาน FC แฟนคลับเหนียวแน่นอยู่เช่นเคยครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าตอนนี้น้องก็อยู่ในมุมเงียบๆของน้องก็คือทำงานไปมีคนที่รักน้องนุ่นมีคนที่คอย support ดูแลนะทุกคนในสื่อโซเชียลต่างๆเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเพราะว่าหนึ่งเลยเนาะช่วงนี้ก็คือน้องไม่ค่อยได้มีข่าวแล้วก็น้องก็อยู่ในเงียบๆของน้อง moment การทำงานแล้วก็อยู่กับครอบครัวของน้องไปนั่นเองครับทุกคนครอบครัว บ้านฮักอะไรของน้องที่แบบว่าดูแลแล้วก็ support น้องไปนั่นเองครับจริงๆนุ่นดำดงเขาไม่ได้หายไปไหนนะครับก็ยังอยู่ในแวดวงการลิเกแล้วก็ยังเป็นนางเอกลิเกที่มีคุณภาพอยู่อีกเช่นเคยนะครับนะสำหรับคลิปนี้อิ่มข่าวกระแสก็คือไม่อยากให้ไปดราม่ากันสำหรับเหตุการณ์ที่นุ่นดำดงเนี่ยน้องได้ให้กำลังใจคนไทยครับต้องดูที่เจตนาด้วยเนาะอาจจะมีแค่คำพูดแหละที่อาจจะแบบว่าเอ้ยกระแสจิตอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็มองว่านุ่นพูดเล่นอะไรเงี้ยก็น่าจะมีแค่นี้แหละที่คนอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ด้วยสำเนียงของนุ่นดำดงด้วยที่บางคนบอกว่าไปบูลลี่น้องต่างๆนานานะทุกคนก็ไม่อยากให้ไปบูลลี่เนาะแล้วก็อยากจะให้คอมเมนต์อยู่ในขอบเขตนะทุกคนอยู่ในขอบเขตไม่ไปคอมเมนต์ด่าทอน้องให้เสียหายนะทุกคนเพราะว่าเข้าไปดูคอมเมนต์แล้วบางคอมเมนต์ก็แบบโอ้ แรงเกินอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะซึ่งก็เป็นกำลังใจให้กับนุ่นดำดงนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยก็เข้าไปส่งกำลังใจให้น้องกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวนะครับอย่างคอมเมนต์นี้นะครับก็บอกว่าไม่เข้าใจเลยค่ะว่าทำไมต้องดราม่าน้องนุ่นเพราะว่าเจตนาของน้องก็คือให้กำลังใจคนไทยจริงๆนะครับนี่ก็เป็น หลายคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะบางคนก็บอกว่า พูดให้ชัดได้ไหมคะอะไรเงี้ยดัดเสียงทำไมเนี่ยก็จะมีคอมเมนต์เหล่านี้ที่เข้าไปคอมเมนต์ด่าทอน้องเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับให้กับน้องนุ่นดำดงด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอย่างที่บอกว่ามิมข่าวกระแสเคยไปสัมภาษณ์น้องเนาะถึงหลังเวทีแล้วบอกว่าน้องน่ารักแล้วก็เป็นคนที่ให้เกียรตินักข่าวเสมอเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอครับเพราะฉะนั้นก็คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้เชื่อว่าหลายคนทั่วประเทศแหละเข้าใจน้องนุ่นดำดงเนาะในเจตนาที่น้องนุ่นเนี่ยได้มีการอัดคลิปและให้กำลังใจคนไทยด้วยกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ